บ้านไหนหนัง ชุมชนต้นแบบการอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบเก้า ประเภทชุมชน กับการพัฒนาด้านการอนุรักษ์เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการใช้ทรัพยากร และการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนรุ่นถัดไปได้อย่างยั่งยืน
เราเป็นหมู่บ้านที่ทำการประมงปลอดเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านก็จะมีโป๊ะน้ำตื้นทำให้จำนวนสัตว์น้ำที่มีอยู่ในทะเลหน้าอ่าวบ้านไหนหนังของเราเนี่ยลดน้อยถอยลงไปมาก แต่เมื่อเรารณรงค์นะครับให้ชาวบ้านรื้อถอนโป๊ะน้ำตื้นทั้งหมดทำให้มีสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันนี้นะครับชาวบ้านสามารถที่จะจับกุ้งแชบ๊วยได้วันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะครับนั่นคือตัวชี้วัดที่เราสามารถบ่งบอกได้ว่าทรัพยากรของเราเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารของชุมชนบ้านไหนหนังของเราครับ หลังจากที่เราได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับทางชุมชนบ้านไหนหนังของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการรวมกลุ่มเพื่อที่จะทำกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยเราก็ทำมากันตลอด ไม่ว่าจะเป็นการทำพื้นที่หอยชักตีนนะครับพื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบ ไร่ครับทำซังปลานะครับมีการรวมกลุ่มกันเพิ่มพื้นที่ปลูกป่าเป็นป่าชายเลนนะครับซึ่งเรามีมากกว่า สามพันห้าร้อย ไร่นะครับส่วนไหนที่ชำรุดเสียหายเราก็จะนำเอาชาวบ้านเข้ามาปลูกเสริม เราพัฒนาในส่วนของกลุ่มอาชีพขึ้นมานะครับโดยให้ชาวบ้านของเราเนี่ยนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับหลังจากที่เราทำอาชีพหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันการทำประมงพื้นบ้านนะครับอย่างที่ในหลวงพระองค์ได้ทรงสอนพวกเราไว้ว่าการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันจะต้องระเบิดจากข้างในจะต้องเกิดจากความต้องการของคนในชุมชนที่อยากจะทำกิจกรรมนั้นๆก็คือเราได้กลุ่มวิสาหกิจที่ชาวบ้านก็คิดทำขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารปูม้ากลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนแล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรง
ตอนที่เราทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งเนี่ยเวลาลาดตระเวนดูแลพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยก็ไปสังเกตดูพวกชนโรงพวกผึ้งพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเขาไปช่วยผสมเกสรให้กับพื้นที่ป่าชายเลนก็เลยทดลองที่จะเอานำมันมาเลี้ยงเป้าหมายก็คือว่าเราต้องการที่จะให้พวกนี้ช่วยผสมเกสรด้วยและก็ให้รายได้กับทางทีมงานของคนที่เขาทำงานด้านการอนุรักษ์ด้วยจริงๆแล้วคนที่เขาเลี้ยงผึ้งเนี่ยถ้าหากว่าเราเลี้ยงแล้วเราศึกษาวงจรการทำงานของมันเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าคนที่เขาเลี้ยงผึ้งเนี่ยจะโดนผึ้งเนี่ยบังคับให้ต้องเป็นนักอนุรักษ์เพราะว่าต้องไปเพิ่มแรงงานอาหารของผึ้งก็คือป่าน้ำหวานจากแหล่งธรรมชาติสิ่งที่สองก็คือว่าพวกนี้จะไม่ชอบในเรื่องของสารเคมีซึ่งมันจะไปสอดรับกับการอนุรักษ์ทรัพยากรที่เราทำอยู่ทั้งเพิ่มในส่วนของป่าขึ้นมาลดในเรื่องของสารเคมีสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยในเรื่องของการดูแลทรัพยากรรายได้ทั้งหมดของที่นี่เราก็จะตัดออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราตั้งมา เรียกว่ากองทุนเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง
เมื่อกลุ่มอาชีพของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเราก็เลยมาคิดในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวชมตามวิถีของชุมชนของเราโดยจดทะเบียนเป็นเครือข่ายวิสาหกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไหนหนัง
ส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเราก็พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมในส่วนของทรัพยากรทางทะเล แล้วก็ทางบนบกด้วยค่ะในชุมชน เวลาที่เราแวะมาที่ชายหาด ถ้าเกิดมีขยะเราก็จะมีการนำขยะเก็บกลับขึ้นไปด้วย เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยค่ะเขาก็จะได้เห็นในส่วนของความสำคัญในส่วนของทรัพยากรทางทะเลนั่นก็คือเป็นแหล่งอนุรักษ์ของเราด้วย แล้วเราก็ให้นักท่องเที่ยวได้ตระหนักถึงทรัพยากรที่เรามีอยู่ในชุมชนว่ามันมีความสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราคิดว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ก็น่าจะไม่มีใครแล้ว ก็ต้องเริ่มต้นจากที่เราก่อนนะคะ
จุดเด่นของชุมชนบ้านไหนหนังคือการเป็นนักสู้ตัวจริง ทำงานจริงจังอย่างต่อเนื่อง ผลจากการฟื้นฟูป่าชายเลนทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์ และนำไปสู่การริเริ่มอาชีพที่สอดคล้องกับแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์ป่าชายเลน ชุมชนจึงมีความยั่งยืนจากพัฒนาการด้านอาชีพที่มีความหลากหลาย จนสามารถสร้างรายได้กว่าปีละ สองแสน บาทต่อครัวเรือน